เว้ยคักไปบ้าน
อาเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ เบิบ
เขากล้องให้ผมเนี่ยบาทเนี่ย
ดีทำไมออกจากกระคู่
สมบอก่อย
สมอยู่
อ๋อสม
สมดี
สมดี
อืมแซ่บ
มากินข้าวปลาวิถีอีสานบ้านเฮา เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง จอบปลา ห่วย ทีมงานตัวนี้ เป็นจังใด ต้มยังนี่ต้ม ปลาบ่ สวัสดีค่ะ
เป็นที่ต้มปลาครับ กำลังคั่วปลาอยู่
ทีมงานเฮา เพื่อเอาหมอหน่อยเดี๋ยวคนหลายๆ
มันมีซ้ำนี่
อันนั้น
พุ่น
บ้านแล้วอีกอ่ะบ่เลี้ยวลงไป
เออทำงาน
อื
บ้านเนี่ย
ม
นั่นบ้านนี้เลยนะ
ได้ยักโตแล้วเนี่ยกวาง
ว่าท่านได้ฮือเขาแล้วลากเก็บไต
โอ้ย
โอ้ยตอนลือพอมาเนาะอยากเข้ากล้องอยู่
ตอนตอนนี้คือได้มีกินแล้วสัน ฮะ ขันบ้างเขาต้องหือแล้วคือมีกินอยู่
มันเศร้าถือว่าท่านก็เจ้าจับ
โอ้ซุ่มนี่เฮ็ดเล่นๆก็ได้หลายปานนี้ติ
ขึ้นมาแล้ว
กำลังสิก้อยพี่น้อง
ป่า
ห้วย ก้อยฮอดปลา
เจ้ายังว่าคอยเล่นอยู่
ปลา กดปลาหยังพุ่นบ่
ต้มต้มต้มอันนี้ต้มครับ
คอยรถเฝ้า เฝ้าจนขี่รถซ้ำมาท่านเนาะ
อืมเจ้าก็หยังจะขี่รถพาปลาอ้อย
บ่
ดวดดวด
ปลาอ้อยปลาอ้อย
บ่บ่
ไป
ข้าเจ้าพร้อมดี
แม่นอัน แย่งน้ำก้นข่อยว่าบ่เห็น
อืมแย่งบ่เห็นเลย
แย่งแย่งน้ำก้นไว้ไว้ว่าเว้ย
อันอัน
จะพากันไปนั่งมองอะไรมา
อันนี้สิก้อยบ่นะพีท
ครับ
ไปครับ
มดแดงหันหลายหลาย
นี่ใครครับ
นั่นอยู่หมอยู่อันโพ้น
ก็บอกไม่ผมเนี่ย
โอ้ยก็บ่ฮู้จักว่าเจ้าสิก้อยว่ามันเจ้ากินข้าวสวยแล้วเนาะ
ไม่ใช่ข้าเจ้าแพงได้พูนนั่น
เดี๋ยววันนี้
นี่เจ้าของหน้าเพิ่นเพียง
เพิ่นเห็นบ่หมดแดงเนาะอัน
มาสร้างเพียงมดแดงอืม
ย่างไก่มา ว่าย่างไก่มาว่าหันเห็นบ่บุนี่
เป็นหยังคือฝ้าวแต่เฮ้แดง เป็นหยังคือฝ้าวคักเจ้
เขาเจ้าถาเขาเจ้าถาเขาเจ้าถาแก่ แก่ข้าวอยู่
โอ้
เฮ็ดปลา
เลยด่วนมันเถอะ
เออ
อืม
ไอ้หนักโอ้ย
แล้วเราได้เนี่ย
ภาษาป่าไว้เนาะ
ที่ใส่
โอ้ยก็อยู่ฮู้เนาะ
บรรยากาศ
ยัง
มวลมวลพี่น้อง
มาเขาไปเห็นนี่
โอ้ย ศาสตร์เพิ่นก็คือสิบ่มาเนาะแบบลูกทุ่งเลย
ลูกทุ่งนะครับ
พุ่นอยู่อยู่เถียงหน้าเพิ่นมีทุกแนว
ผู้ใดว่า
มันมัน
โอ้ยข่อยเคยมาอยู่
โอ้ย
มาอย่างมันขนเงี้ยวะล่ะ
บ่
อิหยัง คนอย่างเนี้ย
ปลาแล้วตัวนึงต้ม
จะจะอยากได้หยัง
ต้มบ่อตัวนี้ ต้มซะเนาะ มันได้เอาไปแล้ว
กำนันสิไปเอาอั่นมดแดงบ่บัน
ครับ
เอาก็บอกเอาใส่ปลาขาวไปเอาปลาขาวใส่ก่อนนั่น
เอาไป
เฮ้ย
ใส่ปลาขาว
บนเขาเจ้าสิจูบวะ
เอานั่นดิ
แล้วผมนี่บ่
เขาไทยเด่น
นี่บ่
เขาเจ้าสิจูติน
เออ
เฮ้ย
บ่ดอกเพิ่งได้มานะ
แม่นอยู่บ่โอ้ยว่ากันเนาะ โอ้ตัวนี้แม่ แม่มึงเหรอ
อันนี้ก้อยนี่เป็นปลาขาวบอกกันนั่น
บ้อนแม่
ครับไปไทยครับ
เอา
ปลาอีไทยขาวอีไทย
เอามันคือป้อนเขาสะบัดปลา ม่วนข้าอีหลี
เจ้าไปหาห้างมดแดงไว้หรอบ่
กระดอกกระเดีย
นี่เหรอนี่เหรอ
หลายอยู่แถวนี้หลายอยู่
โอ้ นี่บ่ อยู่ทางใด
หลายอยู่แถวนี้
นี่
โอ้นี่นี่ทาง
แดง แดงไม่เห็นตาหนายบ่แดง
แต่พญานาคเขาบอกมา
ห่วยห่วย
ไม่เห็นทำบ่
จะคอยบ่ได้เก็บออก แม่น พวกนี่หลีกันเด็ดที่แนวนี่บ่
เอาเอาจอกนอก เดี๋ยวหมดแดงกัด
โอ้ห้างเดียวกับหลายข้างเนาะ
ครับ
แดงจึงคืงเลย
เว้ยคักไปบ้าน มาทำไหนเบิ่งดู
เอา
โอ้
เบิร์ดพอวิทย์มากินน้ำแม่เนาะไม่ลี
ไม่เวียดว่าถ่ายรูปผมนะครับ
สุดยอดดีเลยว่ะอาเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ บึบ
เขากล้องให้ผมเนี่ยบานเนี่ย
ดีทำไม
ออกจากกระคู่
ก้อยปลาพี่
แบ่งแบ่งเอาแบ่งเอาแบ่งแบ่ง
อินเดียกับอินเดียเหรอเว้ยเนาะ
ลงกับเขา รถมัน
อ๋อบัตรสุดท้ายไปใส่เราเซฟแม่ ต้องใส่
เอาต้มต้มเข้ามามาพ่อน
ใส่ใส่บันตุ่ม
จานสั่งไปเพื่อนจาน สิใส่ต้มน้องน้ำเจ้า
เอา
มาเด้อมาเด้อ มาพูดกันมา
กินข้าวตากแดดหนาวเสร็จแล้วตึกแห
บอกเลย บอกใส่เกียว
เออตัวใหญ่
มามาพ่อใหญ่
ตาที่ได้บินมาพี่เด็กแก้ว
มา มาพี่เขากันหลายอยู่นี่
มันจะสวย
นี่เท่านี้ละ
มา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 กินน้ำลูกหลานไป
นั่นสามน้ำพ่อใหญ่ลอย
พีเตอร์
โอเคเส้นใหญ่ก่อน
เออเทลงไป
เฮ้ยนี่อันซ้อนนี่หยังไม่ได้ซื้อ
มอมอมอ
ของพยกัน
เอานี่แม่
ของพยกัน
เจ้าดิ
ของพยกัน
นี่ของพยกัน
ของเอิ้น
ปล่อยเป็นแต่แสบไม่ดี
คักเนาะ
เฮ็ดบ่แซ่บไม่ใช่
นี่แหละกำนันลอยเราเฮ็ดแซ่บ
เศร้าเฮ็ดนี่ต่อไป
เจ็บแล้วไปเฮ็ดแล้วไปยืนเบิ่งนี่แม่เฮ็ดได้ก็เฮ็ดบ่แซ่บ
เฮ็ด
โอ้
อย่าลืมเด้อ
กำนันลอยนี่บ่ต้องห่วง
แดดมันออกบาด
มาขึ้นมาขึ้นมา
เอาหัวกระเดา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกคน ป้าดโธ่
สองหน่วย
เกี่ยวอย่างคือเป็นสีวะ
มาแล้วไปก็มี
เกี่ยวบ่
มาแล้วก็เมียก็มีบ่
บ่ได้เมียดอกขึ้นไปทั้งทึ่ง
ขึ้นไปใส่
รถจอดอยู่
ว่าที่เขาไปใส่เนาะบ้านเนาะ
ตึกแค่นี้
ทั้งที่พ่อคุยใส่เนาะ
นี่ที่เขา
เอาเสียได้เดียวนี่
ตองไปมุกป่า
สดหลด
ก็ได้เวีย
พ่อใหญ่คือจำปลาแดกโอ้จำไม่ใส่ก้อย
มองนี่ยับไปเลยพูนยับไปพูนยับไปมา
มาเด้อพี่น้องมากิน
ยับตัวนี้
บ่ต้องยับบ่ต้องยับ
มองก็จะพูดถึงมาทางคุณ
วิถีอีสานบ้านเฮา
ไปเลยไปเลย
ไปเลยกัน
แรงก็มาร่วมกันจังซี่แหละพี่น้อง
ไหนล่ะว่าไหม
มากินเลยจ้ะ
เอาตั้งมา
ตัดต้นเลย
เอาเลยเอาเลยแดงบ่กินบ่แดงมาเถอะแม่
เอาไปพี่
เอาเลยเอาเลย
เจ้าคนละตัว
แต่ว่าแต่ว่า
ป้าบอก
เมื่อนั้นถ้าไปปล่อย
ก้อยอยู่อันหน้าคุณจ้า
กินเบิดเราก็กินกินแต่กิน
แม่นขาว
ท้องว่าล่ะเป็นว่า
อันนี้ก็อันนี้ก็แห้งดีอยู่เด่น
อันนี้อันนี้แห้งแห้งมดแดง
ย่านกันเนาะ
ก้อยสมบ่สมบ่กำนันเอาซิมกันน่ะกำนันสมบ่
เอ๊ะนี่บ่ครับ
มันมันหมดแดงหลายนะ
เอาพ่อปูนายบ่มาซ้ำบ่บ้าน
อืมเอิ้นเพิ่นนี่ได้บ่บอกแต่มื้อเช้าบอกอยู่มื้อเช้า
เป็นไงมีแห้งเลย
นี่เงา
อ่า
โอ้ยเบิดซ้ำนี่ล่ะ
แห้ง
เออยำลง
เอาเอามาสองขวดเบิดซ้
เป็นไดพ่อใหญ่สมบ่ก้อยสมบ่ก้อย
ผมอยู่
อ๋อสมสมดี
พอดีพอดีมัน
แซ่บ
ครับเนี่ยมันดีครับ
ผู้ใดบุกต้มบ่บ่ใส่ฮอดผงชูรสบ่
เอาเจ้าขึ้นรู้จัก
ำไม่ไม่จำเป็น
ซิมเบิ่งรู้เลยกำนันเพิ่นขายลาบพี่น้องเพิ่นซิมเบิ่งข้าวเดียวเพิ่นรู้เลยเพิ่นมา
เขาฟังปลาเขาฟัง
เขาบ้านแสงจากแนวตัวกำนัน
โอ้ย
ผู้ใด
เขาคักเนาะเขาฟังเนาะเจ้าลาดวันเปียกกล้วย
เดี๋ยวนี้เกียดจะไว้ดิ
พ่อใหญ่สุวรรณ
พ่อใหญ่สุวรรณวานแหจังใดจังวานอั่นหิมปานนั่นเนาะบ่หรือบ่วานลงห่วยบ่
โอ้ยลงไปบึงไปหยังแต่ซุ่มนี่ยังได้มุดไข่เรือมันเลี้ยวนี่ฮะ
แซ่บเบิดได้ยี่หลีบัด
แซ่บตัวกันใส่ชูรสเลยเนาะ
ไปแล้วนะ
มาไปเทศมา
ผู้ตึกแหก็ตึกอยู่พุ่นพี่น้อง
เอาว่าบ่กินลูกกินมาแล้ว
ถ้าบ่บัดมาแม่พี่เขาเฮา
เอ้ยเขาไป
โอ้ผู้นี้เพิ่นบ่กินดิบบ่เพิ่นขัวมาพร้อม
บ่แก้วเพี้ยซะครับ
ฮะ
แก้วเพี้ย
บ่
ของคนละ
โอ้ว่ามันก้อย
ปลาดุกปลาดุก
ขี้มันก็บ่ได้ทิ่มเอิ้นเพียพี่น้อง
โอ้ยปลาดุกบอล
มามากินน้ำกันพี่น้องแซ่บ
อย่าอย่าขึ้นไปแต่แท้
กินน้ำกันหลายๆคนสิแซ่บ
ปั๊มลงไปนี่ปั๊มแล้ว
พ่อใหญ่สุวรรณก็กำลังสิตึกแหอยู่ทางพุ่น
ไปนั่งขึ้นนี่
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
มาพี่มาพี่ก็ได้
อย่าลืมเด้อไล่เด้อ
กดเข้าไป กินเด้อ ผู้หลี
กินเลยจ้ะกินเลย
มือกับแซ่นั่นกดเข้าไป
กินเลยกินเลย
แม่นสนับสนุนแน่ตัว
กดไลค์กดแชร์
มืออื่นไปยืดมาเนาะเอาบ้านเฮาเนาะ
อืม
ได้ก็สิมันขอละขอก็ได้คือเก่าเออขอก็ได้
เดี๋ยวจานแม่จานก็ดีแต่ว่าต้องล่างเนาะกินแล้วทิมเลยเนาะจานเนาะ
กินมันก็อยาก
ก็ได้สิได้ล้างถ้วยแล้ว
ไม่ได้ล่างดอก
โอ้ยเดี๋ยวมันจะไปบัวรถบ่นี่แหละมอง
เฮ็ดดีเนาะนี่แหละมันดีเนาะใส่ใบบัวบ่ต้องล้างถ้วย
อยากเก็บไปอยากเก็บไปใส่ใบเฮี้ยนกับใบด้วยแดง จานนี่แหม่
ค่อยค่อยลง
เอ้ของข่อย
ลงกัน
ไปใส่ตู้เย็นไว้
บ่บ่
เออข่อยลงแล้วข่อยว่ามันแต่บ้านเด้อ
กินเนี่ย
ไม่แดงกินไม่ได้
บ่มีแก้วยำเนาะเจ้าเนาะ
ที่สิบกว่าปี
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ก็
สิบห้า
ไม่ใหญ่แล้ว
เข้าก็ตั้ง
บ่ค่อยยำป้อนเจ้า